นะครับผมสวัสดีครับนะแซ่บในกันพิซซ่า นี่หาศูนย์หาศูนย์เต็มเต็ม
สักไป
นะครับแซ่บ
โอ้เดี๋ยวไล่บวชกูเลยเมีย อาทิตย์
นะครับแซ่บในกัน แสดงว่าบริษัทอันนี้บ่
ไหนนะ
เสียสู
แม่เลยขอเออขอแปะฉี่เนี่ย
นะ
แปะฉี่
ฮะ
เสียสูจะแม่นเอามันหอย
เอาก็จะดึงมาถึง
แต่ว่าเอาไหม
นี่ใส่ละพี่โก
ครับ
เอาแฮมเบอร์เกอร์
โอ้ยเขาจะกินพิซซ่ากับซอส
เดี๋ยวเอานะครับ
มายัง
อืมปากคุย
หน้าไหม้
อันนั้นอันนั้นแซ่บอันนั้นแซ่บเลย
นะครับ
อันนี้บ่แซ่บ
มันสิเผ็ดเผ็ดเออแต่มักมันเผ็ดเผ็ดมันหวาน
บริการอย่างดีเลยลูกน้อง
เอาให้นะ อ๋อเอาหนานะให้นะ
มานี่ไอ้เก็บมาเมียน
เกียวโน่
อืม
นั่งกินดีๆนะลูก
เนี่ย
เอาบอลล่ะเร็วๆ
มันมันเป่าก่อนก็ได้ลูก
นี่เจลาซัวน่ะเจอเด้อ
ให้ตลาดกินก่อน
พี่น้องค่าซ้อมบอล
อันนะ
ใส่
เนาะ
เอาหน้าบักนัดเห็นไหม
ช้อน
โอ้ไปเอาบักนัดออกขันยำบักนัดนั่งเสียบแล้วเนี่ยอันนั้นนัดไม่ต้องกลัว
ตาจักกินที่ละ
มัน มัน
มันมันจะจัง
เอาเร็วๆบอลละอันนั้นน่ะไม่ต้องกลัวเจอเด้อสมัครกัน
มันก็บ่ได้สั่งบ่ ไม่เจม
เอา เจอเด้อยึดบอลละเลยจ้ะ
มันเหลือกินก็แฮมเบอร์เกอร์
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
ครับ
ไอ้กินน้ำเมนูนะ
อืม
บอลละพิซซ่า เออ ถ้าไปกินก้อยง่วยอยู่ <laughs> ไปไหมไทยไปไทยกับตาจักรไหมเดือนหน้า หืมเวลาใช่แล้วจี จะมันเนี่ย บอลาฟิชเกอร์
เฮียกินข้าวก่อนกินพิซซ่าก่อน
กินพิซซ่าด้วย
ต้องว่าหนูออกกินพิซซ่า
เดี๋ยวจะจัดปาร์ตี้ด้วยเนี่ยเร็วๆ ปาร์ตี้เฮมาเด้อเร็ว
นี่มันมาครับ
อืม มันแนวไหน
น้ำมัน
ยังไม่ ได้อย่าง พริกไทยดำ
เผ็ดไทย
พริกเกลือ
ทำไม
เกลือต้องสั่งต่างหากเมื่อกี้
ญี่ปุ่น
อืม
น้ำมันน้ำมันขอจิ้มแบบฝรั่ง
บ่แบบอ่ำมันมีเนาะ
สันดานนะมันจะไม่แบบกวนน้ำมัน
อืม
ญี่ปุ่นก็ได้ปะถง
กวดน้ำกระเทียม
ไม่จักบาทแล้วฮะ
ว่า
มันสำรวจเหรอวะ
บ่ทันได้เล่น
มา เออบังซื้อ
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เมื่อยอยู่
เป็นหนูนั่งดีๆลูก
เพิ่นก็ชวนมากินเบียร์สดเพิ่นว่า
อืม
อืม
ห้างก็ห้างถูกมื้อโพด
ก็บ่สำรวจดีๆก่อน
ลองเห็นมั้ง
<laughs> ก่อนสั่งพิซซ่าเบียร์สดได้บ่บัดนี้
อืมแล้ววันเสาร์เขาก็มากินแรง
เนาะ คันคันว่างๆมันได้ก็มาแท่งสนุกกินเบียร์ไปก็ได้จ้ะ
มีสายสนุก
อืม
เนี่ยมีหลาน
ผู้
ร้านเป็นร้านอาหาร
งานกันไหน
โอ้
เออมีเกมเลยนะมีหลายมีมีหลายอย่าง
อืม มาที่ละมาหาลีแหละ
ที่รุดมากที่สนุก
อืม
กินเบียร์
มันเป็นผู้แม่นบ่บ่แม่นสนุกเกอร์
อืม อืม
มีสนุกเกอร์อยู่บ่ซั่น
อืม
มีแต่พู
อืม
โอ้โหโอ้แล้วก็เกมอย่างป้าเป่าอย่าง
ป้าเป่ากับป้าสวน
กับมือให้บองล้างบ้านตรง เอาตัวสนุกที่บ้านนะตัก
บ่ได้ไปไสดอก
อืมเอาตัวสนุกตรงนั้นน่ะ
<laughs> ไปโต๊ะสนุก อืม
ก็มาใส่
เอาตรงล้างตรงนั้นไงเขาเห็นเป็นร่มกระจกตรงนั้นเอาตัวสนุกมา
อืม มันสิบ่หนาวบ่
แค่หนูบ่กินบักนัด
หืม
โอ้ยตกก่อน
โอ้แต่แต่ระวัง นั่งดีๆนั่งดีๆพักซะ
นั่งดีๆลูก
เฮ้ย
ไปถ่วงจนตกไป
น้องกินบอกนะมันกินห่าง
ให้ปังงางเลยสิ
อืม
บอกกินแปลกๆถ้าแต่นี่คือแมวก่อน
จั่งใดจั่งไปเอาออกหมดบาดนี้เอ้าหัวหน้าเร็วๆ
รอบนี้ขอบมันก็ยังบ่ใหญ่เนาะรอบมือน่ะขอบมันคือใหญ่หรอ
ว่าล่ะ
อยากจะพูดเรียน
มือบ้านอาดาม
อืม
ถ้ากินกินให้หมดเลย
คนละจอกบ่
จำร้านได้บ่นาดาม
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปไทยด้วยเร็วๆเดี๋ยวตาจักมีปาร์ตี้ด้วยนี่
แม่ไอ้เนี่ย
เร็วๆปาร์ตี้แฮมมาเด้อ เออ
ป้านแกบอกให้มักปาตีแล้ว
อืม
อาบักให้มาไปเลย
กินให้หมดเร็วๆนี่ให้นะปิดตัวดึงแขนเสื้อขึ้น สามันเมียเด้อ
เอาเถอะ แซ่บ
อืมอืม
อืม อืม มาเที่ยวได้ตาจักแล้วกูให้ย่านได้ลูกได้หลานเลย
เหนื่อย
ไปว่าเอาเข็มออกเหรอจอยหมดเลยอีเบือบ่หันเกือบตาย
อืมมันเอาเข็มออกไข่หรอบ่
เอ้ยมันแพ้เนาะ อะเอาออกแล้ว
ไข่หรอบ่กินข้าวได้หรอบ่
ไข้แล้ว อืมไข้ของเก่าแล้ว
มันแล้วแต่คนบางคนแผลบางคน
เว้ยมันจนซีดหมดเนาะบ่หันน่ะมันว่าเลือดออกจนบ่มีเลือดมันว่า
อืม
เพื่อสิหมดตัวแล้วมัน
แม่นบางคนเป็นมาเศร้าเลยเด็กเป็นตลอดเลย
แต่ละตน ไปเห็นลูกจนตกใจเนาะ
อันตราย ผลข้างเคียง
มันขึ้นแล้วแต่คน
น้ำหนักมันลงแบบ สิบกว่าโลอะแป๊บเดียว
อืม
อืมมันวูบเลยเราจนเห็นลูกเราจนตกใจเนาะ
วูบเลย
ว่าว่าบ่แม่นหยัง
ฝังจักเดือน
ไอ้แน่ก็เลยจังมาว่าอั่นเขาบ่ให้เด็กน้อยเฮ็ดไง
มัน สองหรือสามเดือนสองเดือนบ่ว่าสองเดือนบ่
อยู่ไทยเขาบ่เฮ็ดให้ได้
เนยอยู่ไทยเขาบ่เฮ็ดให้
อืม ฝังเข็มนี่เขาเฮ็ดมันแต่พวก
พวกที่
คน
ยังไง
ได้ลูก
มีลูก
มี
แล้ว
แล้ว
ลูกแล้วอายุหลาย
อือฮึแต่อยู่นี่เฮ็ดให้หมดเลย
อืม
เราก็คิดแต่ว่าอั่นสิป้องกันอย่างเดียวเนี่ยนะตอนนั้นนะเราบ่ได้รู้ว่าผลข้างเคียงมันคือหยังไง
ฉีดยาคุมเขาก็บอกเขาก็บ่เขาก็บ่ทันให้มันฉีดดิเพราะว่ามันก็สิแห้งคือกันยาคุม
มาห้าง
เขาก็เลยให้มันกินยาเพราะว่า
เออรอบแรกเขาก็เฮ็ดให้มันเนาะ
อืม
ปกติหน่อยมันต้องถามข้อมูลถามนู่นนี่นั่นก่อนเลย
ห้าก่อน
จักก็ผีบ้าอยู่เดะเนาะ
อืมมันมันก็เฮ็ดให้เลย มันก็เฮ็ดให้เลยเนาะ
เนาะ
ที่จริงมันก็ต้องเราก็บ่รู้แหล้ว
ถามอายุถามอีหยังเฮาจังซี้นะ
อืม
แต่ตอนที่เขาให้แม่พาไปเฮ็ดอยู่เนี่ยเรายังสอยางหักเลยเด้เราเป็นหยังเธอคือต้องฟังอิหยังเธอคือบ่เอาอิหยังจังซี้มาถามหมดเลยตอนแม่พาไปอยู่อยู่เซลก่อนเนี่ย
บ่ อยู่ไทยน่ะบ่ บ่
อืม
อืม
อีอีเบือไปผู้เดียวเนาะ
เรากินเหมือนมาม่าเนาะ
อืมเอานั่นนะกินให้หมดกินให้หมดเร็วๆเดี๋ยวจากมีปาร์ตี้อยู่ยากนะ
อืมเก่งจังเลย
แต่หล่อแต่ร้านกินเจ้าของบ่ทันกินจักแผ่นอยู่
เราหมดจะหอ
แผ่นหนึ่งกินอันเดียว แขนจำตัดจักเลย
ไม่หนากันไง
ถ้าว่าเกิดขึ้นบ่ทันใดอยู่
ลูกหลานใดเกิดรุ่นกับใหญ่ถ่วง
พี่หนาจะว่าเอ่อจักกี้วินคนดามีนวินคนวินนูมีนก็เถอะ
ได้แล้วบ่ให้มาเกิดมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ฟิลิป
ตามไหมเห็นไหม
เอาของไผ
อัปริ
อืม
อัปริ
มันออยแยะ
อยู่บ้านเฮาเนาะ
ทางโดนราคาเดี๋ยวว่าพันสามนะถืออยู่เด้
อืม เดี๋ยวหนอนมากมันอ๋อหวานเด้
เออโอ้เฮ็ดแค่ดาวแพงเลยไหม
เอ็นออกไปจำไหมลูก
อยู่บ้านเฮาเนาะเป็นไฟเนาะสูงมาเลยเนาะ
ภาษาภาษาภาษาอืม
มันไม่มี
อยู่ไทยปะ
จับดีๆนะลูก
ลูก
อืม
เดี๋ยวแก้วก็จะเหี่ยแตก
อยากกินน้ำแข็งน้ำแข็งมันนี่
อืม
เอาว่าหันเพิ่งกระจกเอาน้ำแข็งนั่นแหละ
หนูจกหาน้ำแข็ง
เนี่ย เล็กหน่อยนะมันน้ำแข็ง
กินเหมือนจับขึ้นเหมือนม่านี่ลูกจับขึ้นกินอย่างนี้
แน่ไปละพูดอะไปเที่ยวละบัดนี้
ให้มันตามมาหมดแล้ว ไม่มาหยิกกินคือไก่แถวเดียวเลย กินเป็นกินเหมือนมาม่านี่จับขึ้นแบบนี้นี่
ดูดูมาม่าทำหน่อยช่วยด้วย
เร็ว
เยนาซามาทั่วนะ
อืมอืมครับอืม
เร็วๆบอกยากว่าพาไปไทยเร็ว
อืมหายายที่ไทยไหม
ๆอืมพาไปหายายที่ไทยนี่ไปกับตาจักรนี่เอาใส่กระเป๋าไปเลย
ไปไหม เรื่องความรู้
เอาสอนสอมอันกระเมียดอันนั้นมาเบิ่งละ
ไปไหม
พออาบน้ำให้ยายดิ โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
โอ้คือแบบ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 
มันจะมีหยัง
อุ้ยก็กินหลายแท้
คือบ่มีผัก
อุ้ย
บ่มีสลัดมีหยัง
เด็กหน่อยบ่เห็ด
อุ้ยแห้งหลางามกว่านี้
แม่นแฮกหลางามหลาย
ดีกว่านี้เด้
มันคือบ่มี
ตาย
โอ้ยจั่งซั้น
มีแต่เนี่ยครับ
มันคือบ่มีซอสซาใส่ให้
บ่มีหยังเลยมันลืมบ่
บ่มี บ่มีมะเขือเทศ
คือไปถามมันบอกฮึ
เว้ย
เนาะมันคือขี้ลายแต่ว่า
อันอันสุดท้ายเป็นซอส
เฮ็ดเองก็ยังไงมัน
เออมันบ่มีผักบ่มี
บ่เขารสชาติเขาจังซี่
แมนจริง
บ่บ่แม่นเขารุ่น original บ่
ข้างในกินแต่แบบนั้นสิบอก
อืม
บ่หรือว่าแน่นบ่ต้องสั่งแน่นต้องสั่งผักเพิ่มเฮ็ดจังได๋
พักกับ
มันมันก็นั่นก็สีเอาตัวที่มันเป็นสูตรราคาพันสามเด้
บ่มันมันมีผักบ่ในลูกมัน
โอ้ยว่ามันอันนี้ห้องเด็กหน่อยป่ะเนาะนี่บัตรในแฮมเบอร์เกอร์ป่ะเนาะนี่
ยากอยู่
บ่เด็กกับแฮมเบอร์เกอร์มันบ่ได้เขียนว่าบัตรหยัง
อืม
ชี้ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเด้
อืม
มันมีสองอันพันสามกับพันสี่คือมันสิแม่นกับบัดจัก
อืม
โอ้ตายเลยบัด
เฮ้ยให้ห้องมันเด็กหน่อยไหม
ก็เลยหอไปใส่ผักอยู่เฮือนดอกเว้ย
อย่างว่ามันเด็กหน่อยอย่างว่ามันห้องเด็กหน่อยเหรอ
กินพิซซ่าก่อนกินพิซซ่าก่อน
เล็กหน่อยเขาก็สิบ่กินผักบ่
ไปเอาผักเอามะเขือเทศ
อืมเขาบ่ใส่
เนาะ
เอาหยังใส่สงสัยมันถูกของเด็กน้อย
แม่นเนาะ
บ่เห็นแล้วก็มีซอสซานี่ซอสซาใส่
นี่เด้ใบมันสีเหลืองๆอยู่นี่นี่แหมนี่นี่นี่แม่นบ่
กินกินเอาไม่เล่นไม่
มากินเร็วๆมากินเร็วๆ
ใบเบอร์เกอร์เอาแม่นใบนั่นใบในขนมเฮียหนูนั่น
บ่แม่นใบนี่มันด้นล่ะ
เบิ่งบินมัน
เนี่ยเอาเงินมาสิไปหยอดตู้
คือบินมันมาอยู่ แม่นบ่ เห็นมันติกติกอ่ะไอ้
เขียนว่าเบอร์เกอร์
เขาสะก้อน
อืม
ซื่อๆมันก็
เออมันมันจะมีสองสื่อเนาะ
เฮ้ยเจบอลเขาเตะได้โม่
ผสมราคา
เจ๊แล้วเจ๊แล้ว
เตะเลยได้นี่
ก็ว่าอยู่มันก็ถือกันอยู่แฮดหลา
โอ้หกโมงแล้ว
ขึ้นต้น
ก็สิได้กินด้วยมันเลยสั่งมา
บ่เห็น
ไม่เดินลูกไม่เดิน
แล้วนะ
ย่างของใส่ซอสสามันแซ่บ
น้ำเหรอเจ
มันจืดด้วยเนี่ยมันซอสสา
หื
น้ำแล้ว
ไม่หยังเลย
น้ำเขา
เวลาน้ำแล้ว
ต้องใส่ซอสสามันให้ใส่เองเนาะ
อืม
มันใส่ตรงนั้น
เขาเลย
อืม
โอ้สี่สิบสองนาทีแล้วตัวนี้
บ่ อ่ะก็โลเลย
น้องอ่านคนนอกเครื่องแล้วแบบ
อัน
มาไปแล้วเจ๊
นาทีแรกมันยิงเลยไหม
อืม
เราไปใส่ผักนี่ยังเนาะ
มันเป็นนาทีเดียวไหมใส่เลย
พี่โน่
กินแล้วก็ใส่ซอสใส่เนาะ
เนาะ เนาะไปสั่งหมองใดก็บ่เคยได้กินยาสิดอกมันว่าก็ได้
ดูตูนไหม มาดูสิตา มาดูสิตามาสิตา มาเร็ว
ถ้าแม่นอาจารย์สิบ่หมด
เอากับฮอเมื่อก็ได้ฮอเมื่อ
เออเบิดกีโน่กีนี่ว่าน่ะกินนะจ๊ะบ่ยากดอกนะจ๊ะ
เย็น
มีออมปลาดุกอยู่คืดน้ำออมปลาดุก
ขึ้นน้ำมันปลาดุก
มันบอก
ออมปลาดุกใส่ผักกะแยง
มันไงออมปลาดุก
มันบอกซื้ออาหารจากของมาสิ
นี่พิซซ่าว่าออมปลาดุกคือว่าอะไรมันก็สู้ออมปลาดุกบ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยเบิ่ง จักเนี้ยน่ะจักว่าสิกินบ่คือ
อยากกินแต่หอยลังอ่ะเด้อ
นี่เอาสิแซ่บสมออมปลาดุก
น้องมันน่ะ
ไปหลัง แค่หนูมันสิได้กินมันน้ำมัน
ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำเลย
เอ้า บอกเห็นภาพเลย
อืม
ก็สิสมอำลัง
เห็นเดี๋ยวนี้ยังนี่
มันสิหอบไปให้นิรุตนำจัก
เออ เอาไป
นิรุต บ่ได้เฮ็ดงานได้มื้อนี้
ป้านว่าบ่ได้
บอก
คือมันคือบ่มา
อือ ก็ยังว่าหลงว่าสิมากินพิซซ่านัดหมู่ไปตีปิงปองอยู่ไทกะใบ
เออ
ว่าสิเอาจีโน่ไปนำจีโน่ผัดบ่ว่า
หา
อืม
ที่หนอไปเตะบ่
เพิ่นบางเทื่อมันสิขออันอันกุญแจโรงยิมได้น่ะนะ
เออ
มันต้องขอกุญแจโรงยิมแล้วไปเปิด
อืม
ป้านนั้นนัดกันอย่างเดียว
เพิ่นก็ไปนัดหมู่ก็ยังว่าเสียเสียศูนย์คือกันอยากมากินพิซซ่ากินเบียร์เพิ่นว่า อยากมากับจักกระโปรงไปก่อน
นี่อัน ห้องโซฟาน่ะถ้ามันสิเอาความกว้างกับระดับทีวีน่ะให้มันได้นี่กว้างส่ำนี้
แม่น
มันเพราะว่าเราเล่นจอใหญ่อยู่แล้วแม่นบ่แม่น
ใกล้ๆเนี่ยจักหน่อย ต้องห้องอาจารย์มันจ่อโพด
เพราะว่าพี่ได้โซฟาก็ของพี่มันจอแล้วเนาะ
อืม บาง
จักใส่ห้าเมตรห้าสิบพู้นล่ะเว้ยเฮ็ดเรือนอยู่ไทย
จ่อใหญ่ อืม
กระเบื้องสามสิบเซน จักแผ่นนี่เด้อ จักเมตร
คนบางมันต้องเฮ็ดห้องห้องรับแขกง่าย
แม่น
ไปเฮ็ดเรือนใหม่บ่
ประมาณห้าเมตรหกเมตร
ๆบ่อยู่ไทยอยู่ไทยอืม
ไทย
หกเมตรบ่
อ๋อเรือนอะอิหยังซั่นน่ะเรือนหยัง
เฮือนนั่นหม้องที่นะติมซื้อใหม่ได้ไหม
ห้าเมตรกว่า
อ๋อ
ไปเฮ็ดเมือง
มันแคบบ่
บ่คือเราวางแผนซื่อ
บ้านเฮ็ด
อ๋อ ไปแม่ไปเล่นตู้ถ่า
เขา
รอบนี้สิไปถมที่ซะก่อน
เขาคิดว่าโซฟาเขานำ
ไปถมที่ไว้ก่อนจักเวลาปีสองปีสองปีบ่ละจีมันเนี่ยที่แน่นๆก่อนค่อยสร้าง
ห้าเมตรเนี่ย ห้าเมตรกว่าหกเมตร
อุ้ยไปฝ่าใหญ่ป้าใหญ่มาแล้วจะเย็นสบายสบาย
ไปถมที่ก็เฮ็ดห้อง
เนี่ยเสาเสาเนี่ยก็สามเมตร
ก็สิสร้างก็เป็นปี
นะครับ
อยู่นี่ล่ะนะติมเขาบ่มีหมู่
เนาะ
นะติมมาอยู่หันหลังม่วนม่วน ติมบ่ได้ไป
ห้าสิบหกแผ่น
เนาะ ไม่หมู่แหละ
กินก็ดี
ตั้งแต่เสาเสาเนี่ยก็ประมาณสามเมตรเนาะ
เออ มีแต่
สิบหกแผ่นสิบหกแผ่นสิบหกแผ่น คูณสามสิบเส้นนะ
อืม
แต่ละมือวิ่งก็จะด่าหาหาแต่เมนู
สิบหกสิบหกหารสามสิบหก
นาดาเพิ่นว่า
หารสาม
เขาอ้วนขึ้นห้าสิบห้ากิโลเลยได้มีเพิ่นว่า
อืมห้าเมตรกว่า
แต่ว่าเขาคือกิน healthy
มาหาเม
หาเมสามสิบ
นี่จากหันมานี่ห้า
เอาอาหาร
อืม
เมตรกว่า
หาให้หกหาให้เจ็ดของเขา
อืม อืม
ไม่มีโอกาสเลยลดเลย
ก็ดีมันก็หาสิบห้า อืม
อันนี้มาหาเมียกลัวนะ
มาหาแล้วว่าเราสั่งหาสิบสามมาสั่งใหม่หาหาสิบห้าหาสิบห้ากว่ากับหาสิบหก
ห้าเมตรสามสิบ
เราคือกิน healthy มันน้ำหนักคือขึ้นแล้ววะ
เขาหกสิบเจ็ดคุณอะไรยังบอกป่า
อืม
ก็น่าจิมจากกิโล
หาสิบห้า
แล้วตัวไหนวะ
มันเป็นก็สมส่วนเนาะเข้ามันเสีย
อืม อืมแม่
ส่วนมันกับบันได
เขาเลยมัน
ถ้ารุ่นเตรียมก็จะได้กินไปพุ่นแล้ว
แม่
มาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
มันหนักกระดูกกับห้องเขาเพราะว่าเขาออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันเพิ่ม
แซ่บๆบาน เดี๋ยวกินไปเรื่อย
อืม
หนักมันก็หนัก
ว่าไปเรื่อยๆกัน
อืมกล้ามเนื้อมันหนัก แต่ว่าเสื้อผ้าก็บ่ได้เปลี่ยนใส่แห้งจังซี่นะ
อืม
นิดนึง
มันเป็นกล้ามเนื้อขึ้น
จ้ะ
เดี๋ยวยังเจอกันคลิปหน้า
มันถ้าจะออกกำลังกายมันก็หายไปแล้ว
แซ่บ อยู่แล้วผม
ขนมเนี่ยส่วนแม่ไปซื้อบัตรออกกำลังกายมามามา
มาลูกอ่ะคือผมไปกับลูกชาย
อืมพ่อกับวันอายไปทำเนาะ